กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมอยู่ผมนะรวมอนิเมะใหม่ล่าสุดมาแล้วนะพร้อมโค้ดแจก ตึงๆเลยนะผมก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยนำร้านมาท็อปอัพนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องมาท็อปอัพมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่าเป็นเกมใน store ไทยทุกเกมไม่ว่าจะเป็น Wuthering Waves Sensoro Cabal พับ จี Free Fire อาร์ วี มีเวอร์ชันทุกวัน Honkai Star Rail Genshin Impact จักรวาลเล่นล็อกทุกเวอร์ชันนะฝากไปด้วยสำหรับดราก้อนลาจ้านะ ยิ่งเติมยิ่งสนุกยิ่งเติมยิ่งเพลินเนี่ยก็เติมมาร้านเราได้นะและเอฟเฟซบุ๊กเว็บไซต์ตามนี้เนี่ยแพ็คใหญ่ สามพันเจ็ดร้อย ลดเหลือ สองพันหกร้อย เท่านั้นเองเนี่ยหาเพื่อนมาเล่นเนี่ยคลองเซิร์ฟสนุกมากเติมแค่รายเดือนไม่ได้พาร์ทแค่นี้ก็เทพแล้วนะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องโอทอมอัพไม่มีการ refund แน่นอนนะฮะลิงก์ใต้คลิปเช่นเดิมนะฮะ ว้า เนี่ยรวมอนิเมะลูฟี่เกียร์สี่ก็มีนะ เอสล่างนี้โอ้นี้เพียบเลย คุณยายไม่รู้การ์ตูนจากเรื่องอะไรเนี่ย แน่นๆเลยครับฝั่งเราเจอกับฝั่งขวา ก็รูปทรงมันอาจจะ เพี้ยนๆหน่อยเนาะ อยู่ลูฟี่ อ่าจะเป็นอารมณ์อนิเมะล่าสุดเนี่ย ก็ต่อ วี พี เอ็น อีกแล้วเนี่ยช่วงนี้ เกมนอกเยอะนะ วี พี เอ็น เวียดนามเนี่ย ต่อง่ายๆไปดู ใน YouTube ได้มีคนสอนหลายช่องนะแต่ช่องผมก็แนะนำอย่างหนึ่งว่า ก่อนจะต่อใครมีเมลน้อยๆก็ ล้างไฟ cache Google Play ก่อนนะ อืมแล้วค่อยไปต่อ ตัวอะไรวะ <laughs> อะไรอ่ะ โอเค มาที่ฉากหลักเลยครับคุณยายที่ร่วมสู้เรา นี่มาถึงก็ นี่เลย แจกฟรีนะครับผม ตัวอะไรวะเนี่ย ได้น่าจะได้ตัวกากมานะผม อ่าลงไป แล้วก็ กดตรงนี้นะอย่าลืมนะดูดีๆนะ เป็นดาบไขว้ในการสู้นะ นี่แล้วก็จะมีตัวหลักสองสองตัวของเรา เดี๋ยวตั้งชื่อเอานะครับผมชื่ออะไร มันไม่ให้เปลี่ยนด้วยเอ้ยเอาได้ปะ นี่ว่าไม่ให้เปลี่ยนนะ นี่ ตั้งไป เราจะเอาตัวหลักเป็นผู้หญิงผู้ชายแล้วแต่เรานะฮะ อ้าวชื่อผิดระเบียบเลยเนี่ย ได้ครับผม ดูทรงแล้ว น่าจะมีหลาย เมะเลยเลยครับผม ตัวหลักค่อนข้างโหดอยู่นะ อ่า กดไป อันนี้น่าจะเป็นการอัพนะ อ่าใส่อาวุธแน่นี้ เซิร์ฟเวอร์อาจจะ lag ๆหน่อยเพราะว่า มันเพิ่งเปิดเนาะคนก็กำลังโหลดอะไรเงี้ย อ่าต่อไปก็ wave ที่สองเลย ต้องคอยดูว่าเลือกใส่โค้ดตอนไหนนะ เอ่อโค้ดก็เยอะอยู่นะ อ่าไปก่อนครับผม ตามเขาแนะนำเลยนะ ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับไม่พลาดเกมใหม่ๆกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะครับผม เอ๊ะทำไมจอมันกระพริบวะ เออ จอแม่งกระตุกกระตุกเลย ไปครับ ไม่สนใจลุยอย่างเดียว อันนี้ก็ อัดเข้าไป นี่ตัวที่สามเนี่ย อันนี้ไม่บอกก็รู้ว่าโรบินฮูดเนี่ย อ่า อ่าต่อไปครับผม ด่านสาม พร้อมกับตัวใหม่เนี่ยสามตัวเรา เฮ้ยทำไมจอมันกระพริบวะ โอ้โหโรบินฮูดโหดจัด ช่วงแรกอย่างนี้เลยครับผม เลิกสอนยัง อ๋อนี่มันนี่นะย้อนหลัง อ่าไปต่อครับผม กว่าจะได้ใส่โค้ดก็น่าจะนานหน่อยเนี่ย กังฟูแพนด้า พับจีด้วยนะ เนี่ยก็น่ารักน่ารักนะครับผม สไตล์รวมอนิเมะนะฮะ แต่ว่าตัวละครอาจจะเพี้ยนๆหน่อยอะไรเงี้ย เพื่อที่จะหลบ เนาะ ประมาณนั้น แม่งสอนไม่เลิกเลยวะหนึ่งขีดห้าแล้ว ตัวละครเยอะมากนะดูดิ ก็ไม่ได้ยิงธนูนะอันนี้ปลา ปลาหมวกนะ โอเคเลิกสอนยัง อยากรู้ว่าจะมีสิทธิ์ได้ตัวเทพของเขาไหม อ่า รับไปครับผม อ๋อนี่จบด่านหนึ่งเลย อ่าเนี่ยครับผม ไม่แจกอะไรเลยห้าสิบเพชร อันนี้ตัวหลักของเราเนี่ยอัพตัวหลัก อัพขั้นตัวหลักนะนี่ รอเลย ยังนะครับผมต้องไปด่านสองขีดหนึ่งต่ออีก ต้องไปหาที่ใส่โค้ด เนี่ยรอเลยครับแปลงร่างอัพขั้นเนี่ย แต่แถวหลังนี่ไม่เท่เลย <laughs> ฝั่งเรานะ เออ โอเค ยังครับผมยังให้ให้จิ้มต่อ เลิกละมั้งเนี่ยอ่าโอเคเอายังอีก <laughs> โอ้ my god เนี่ย เดี๋ยวปล่อยไปเรื่อยๆก่อน ปล่อยฟองหรือปล่อยอะไรพวกนั้น อ่ะพอแล้วมั้ง จะหาที่ใส่โค้ดนะครับผม เฮ้ย เดี๋ยวผมลองออกดูดิ ไม่ได้ด้วย แต่ฉากก็แข็งๆหน่อยแต่สีสันก็โอเคครับได้บรรยากาศอยู่ เอาเรื่องอยู่นะ ใครหาเกมเล่นเพลินๆนะช่วงนี้รอไคจูที่สามสิบเอ็ดก็ เล่นไปเรื่อยนะ อย่างดากอนราจาก็ตันอยู่ตอนนี้ เอาเลย มาแล้วผม อะไรเป็นจุดแดงๆรับให้หมดเนี่ยห้ามพลาด อ่าเปิดกระเป๋าเนี่ย กล่อง อย่าบอกกล่องเลือกนะ นี่ไง ไม่อยากได้นินจาแต่มันให้ให้เลือกอะ อ๋อได้หมดเลยเหรอ อาจารย์ยูสุเกะก็มาอันนี้คุ้นๆนะเนี่ย โอ้สอนนานมาก พอแล้วมั้ง เอาแล้วแค่นี้พอครับเจ็ดวันแจกอะไร อันนี้กิจกรรมเนาะ จุดแดงๆรับให้หมดนะฮะ ของฟงของเฟียหมด เอ่อ ตรงนี้ โอ้โหแล้วภาษาเวียดนามจ๋าเลยด้วย ใช่ไหมเนี่ยไม่น่าใช่ อันที่สองน่าจะเป็นอันที่สองนะผมว่า เดี๋ยวผมลองใส่ก่อน ไม่ได้แปลด้วย บัฟเขาให้ นี่ฮะอันที่สองจริงด้วยนะครับ โค้ดก็ ตึงๆนะผม ห้าโค้ด ไม่รู้จะได้เปิดกระชากี่ใบนะ เผื่อใครอยากลองจัดไป โอเค เอ พี เค มันไม่ได้ครับต้องต่อ วี พี เอ็น Store เวียดนามนะเกมนี้ มีทั้ง iOS และ Android นะ เพจมีนะถามเพจได้ โอเค สิบใบ มีโอ้โหแจกสิบกว่าใบเองอ่ะโอ้โหตายแล้วเนี่ย โอ้ Street Fighter พี่ริว <laughs> มาตัวเดียวด้วยนะอันอื่นก็ไม่มา ไม่เป็นไรครับ test ความเท่ของพี่ริวก่อนนะ อ้าว ลืมเปลี่ยนใส่ลงมานะ ลืมเลยตะกี้มันสอนเปลี่ยนตำแหน่งอยู่นะ เอ่อ นี่ไง บวกไม่ได้ ตัวฟ้าเราเหรอ แล้วไม่อัพขอบเลยนะเนี่ย เปลี่ยนได้ไหมเนี่ย เอานี้ออกไป อืมพี่ริวมาดีกว่า เทกว่านะฮะ ไม่ได้ใส่เลยครับ มาแบบกล้ามเป็นมัดๆเลย ฮาโดเคน มาแล้วครับไปเยี่ยงเป้าเดียว โอ้โห ก็งานใหม่รวมอนิเมะเนี่ยก็ลองเล่นดูกันนะสำหรับสโตร์เวียดนามง่ายๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ไปก่อน สวัสดีฮะ